เมื่อกี้พูดว่าอะไร เมื่อกี้ฟังไม่ชัดเมื่อกี้ตุนพูดว่าอะไร
ขอถ่ายรูปกับคุณเปิ้ลหน่อย
พูดว่าอะไรกล้าพูดสิครูไม่ว่าอะไรหรอกหันมา
ขอถ่ายรูปกับคุณเปิ้ลหน่อยครับ
หันมา พูดสิแล้วจะเขินทำไม ถ้าว่างๆอะไรนะ
ถ่ายรูปกับครูเปิ้ลครับ
เออเอาใหม่สิพูดใหม่สิท่าอะไร
ถ่ายรูปกับครูเปิ้ลครับ
เออบอกว่าอะไรนะถ้าว่างๆจะถ่ายรูปกับครูเปิ้ล
ใช่ครับ
แล้วจะหลับทำไมหลับตาทำไมจะเขินอะไรอ่ะ
ไม่ครู
ไม่แล้วเธอจะเขินทำไมเนี่ย
ไอ้กิจช่วยด้วย
มานี่มานี่มานี่
ไม่กูโดนแล้ว
มานี่ตูนตูนมานี่ไม่ไม่ต้องว่างๆหรอกอะเสียทำคณิตไม่เสร็จนะครูจะไม่ถ่ายรูปกับตูนนะโอเคไหมพูดกันนี่มองหน้าสิหลบหน้าทำไมอะแล้วหลับตาทำไมเพื่อนเธอหลับตาทำไมเขินเหรอ เขินเหรอ เขินอะไร ถ่ายตอนนี้ก็ได้เอาโทรศัพท์มาแต่ไหนมามาอยากถ่ายมาถ่ายให้กล้องสวยเปล่า
สวยครับ
เออไม่ใช่ถ่ายมาครูหน้าเหมือนจริง แล้วจะเขินทำไมจะถ่ายก็ถ่ายแล้วสองสาม เอาใหม่อีกที